สหรัฐโดนชำแหละค่ะอาณาจักรของการค้าทาสในยุคสมัยใหม่แสวงหาผลประโยชน์จากผู้อพยพ ก็เรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นที่น่าจับตามองอย่างมากเลยนะคะหลังจากที่ทางด้านของ Global Times ได้มีการเผยแพร่บทความสุดเจ็บแสบนะคะเรื่องอาชญากรรมของสหรัฐค่ะซึ่งเป็นอาณาจักรทาสร่วมสมัยที่แท้จริงนะคะโดยมีการอ้างอิงสถิติจาก Polaris ค่ะองค์กรพัฒนาเอกชนนะคะที่ก่อตั้งขึ้นในปี 2545 ที่อุทิศตนเองค่ะเพื่อช่วยเหลือเหยื่อที่เป็นทาสในสหรัฐอเมริกานะคะโดยทางด้านของ Polaris ค่ะได้มีการเปิดเผยนะคะพร้อมกับวิเคราะห์คดีการค้ามนุษย์กว่า 32,000 คดีระหว่างเดือนธันวาคมปี 2550 ถึงเดือนธันวาคมปี 2559 นะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นชุดข้อมูลที่ใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ในสหรัฐอเมริกาค่ะซึ่งจากการวิจัยทางด้านของ Polaris นะคะได้มีการพบว่ามีการแสวงประโยชน์จากแรงงานการค้ามนุษย์ที่โหดร้ายนะคะแบ่งออกมาเป็น 25 ประเภทเฉพาะในสหรัฐอเมริกาแม้ว่าสหรัฐนะคะจะชอบอ้างตัวว่าเป็นผู้ที่ปกป้องสิทธิมนุษยชนค่ะแต่ก็มีการบังคับใช้แรงงานนะคะซึ่งเป็นมรดกตกทอดของการเป็นทาสค่ะก็ยังคงหยั่งรากลึกในสังคมปัจจุบันของสหรัฐนะคะข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวเลยก็คือเหยื่อเนี่ยได้เปลี่ยนสถานะจากทาสผิวสีเป็นชนกลุ่มน้อยนะคะแล้วก็แรงงานอพยพนั่นเองแต่ก็ยังคงต้องทนทุกข์ค่ะกับการปฏิบัติที่โหดร้ายและไร้ซึ่งมนุษยธรรมเช่นเดิมนะคะทั้งนี้ค่ะท่านผู้ชมตามข้อมูลจากเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยเดนเวอร์ยังได้มีการนะคะประมาณการว่าปัจจุบันมีผู้คนอย่างน้อย 500,000 คนค่ะอยู่ภายใต้การเป็นทาสสมัยใหม่และสภาพการบังคับใช้แรงงานในสหรัฐอเมริกาโดยในเดือนมิถุนายนค่ะมีผู้เสียชีวิต 53 รายนะคะในรถพ่วงที่ร้อนระอุในเท็กซัสตอนใต้นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรมการค้ามนุษย์ที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่บริเวณตามแนวชายแดนสหรัฐเม็กซิโกค่ะซึ่งทางด้านของบลิงเวนเยนค่ะก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลนะคะว่าในสหรัฐเนี่ยมีการกดขี่ข่มเหงแล้วก็เอารัดเอาเปรียบผู้ที่อพยพผิดกฎหมายนะคะมาเป็นเวลานานด้วยกันเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะผู้ที่อพยพแล้วก็ผู้ที่ลี้ภัยมาจากสถานที่ที่มีความขัดแย้งนะคะหากไม่มีสัญชาติและไม่สามารถหางานที่ดีได้ในทันทีนะคะในสังคมอเมริกายุคใหม่พวกเขาจะถูกทิ้งไว้ด้านล่างของเสาโทเทมของแรงงานถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะโดยนายทุนที่ฉวยโอกาสจากความสิ้นหวังเพื่อหาเลี้ยงชีพค่ะพวกเขานะคะทำงานอย่างกว้างขวางงานที่คนอเมริกันค่ะไม่อยากจะทำบลิงเวนเยนได้กล่าวเอาไว้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบาย ระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้ โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L XL แล้วก็ 2XL ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ 439 บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง 399 บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ @shopsy.store หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข 021146663 ค่ะ